นะครับเดี๋ยวบ่าวเอโคนะสิพาพี่น้องเฮาไปเบิงนะครับเอาบุญเอาท่านกันจักหน่อยบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่ฮอนแตกออกใดคือไม้ดอกพากลางคือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้บ่กินพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศเนาะนะครับที่ นำโดยบ่าวกึมนะฮะและกะสาวเอ็มนะฮะเพิ่นได้ นำทีมนะฮะเป็นประมุขประธานในการที่ไปทอดถวายนี่เด้พี่น้องเฮานะฮะโอ้นี่บ่าวกึมครับแล้วก็ บ่าวบุญเอกนะครับบ่าวมิตรเมืองสกล นะฮะ ท้ายๆนะสิเป็นบ่าวบุญสนองเนาะนะครับเห็นแวบๆนะฮะข้างหลังนะฮะเพิ่นได้พากันไปทอดถวายครับในว่าบ่าวบอยเฮานะบ่าวบอยมีมูลมานะฮะแล้วก็บ่าวเสือนะฮะโอ้นะอันนี้บ่าวชายเวทครับพี่น้องนะลูกหลานเฮานะฮะนะสิแม่นโปรยทานบ่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีคุณแม่เพิ่นบ่นี่นะครับถ้าบ่าวไอ้โคจำบ่ผิดน่าสิเป็นคุณแม่เนาะบ่าวมิตรนะเมืองสกลนะฮะ ไปทอดถวายครับพี่น้องนะฮะได้นำเอา ต้นกฐินกองกฐินนี่นะครับไปทอดถวายอยู่ที่ เพื่อสร้างศาลาเนาะนะครับวัด สิริมงคลครับบ้านดอนขนนตำบลดานศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับเมื่อวันอังคารที่9พฤศจิกายนครับนะฮะก็คือเมื่อวานนี้เนาะนะครับพากันไปเอาบุญนะฮะการนำโดยบ่าวกึมสาวเอ็มเฮานะครับเป็นประมุขประธานในนี่สาวเอ็มนะครับกับ น้องเม่นะครับน้องเม่คนสวยนะฮะประจำนะฮะประภาสี <laughs> น้องเม่ประภาสีนะครับพี่น้องเฮาอาจสิเห็นแบบๆอยู่ดอกนะครับผ่านมาเนาะนะฮะก็เลยว่าเอาบุญมาฝากพี่น้องเฮานะฮะสิได้บุญไปนำกันว่าซั่นนะครับเพราะว่านี่สาวหนูหน้านะครับกับคุณแม่บ่ นะฮะน่าจะเป็นแม่ของ แม่ของสาวเอ็มนะฮะคุณแม่เห็นหน้าแล้วแบบๆอยู่ตอนนั้นได้ถามสาวหนูหน้าอยู่นะครับเป็นภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเฮาเนาะนะฮะหลายๆหม่องหลายๆพื้นที่ครับเอาบุญกฐินนะครับมีโอกาสได้เฮ็ดไปนำเพิ่นหอยตอนไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าวบุญมาเฮาก็ได้นำทีมไปคือกันนะฮะเพิ่นก็ได้ ร่วมอนุโมทนาบุญไปนะครับพร้อมกันกับทีมงานอันนี้ก็สิเป็นชายชาตรีนะครับกับเพิ่นร้องเพลงตัวนะฮะผลงานเพลงก็ออกมาเรื่อยๆให้พี่น้องเฮาได้ฟังเนาะนะฮะเพลิดเพลินนะครับม่วนนะฮะสาวหนูนาบ่าวบุญเอกครับนะฮะ โอ้สมกันงามตัว <laughs> บ่าวทองใสนะฮะผู้ฟังทั้งผีบ่าวทองใสบ่าวมีดบ่าวบุญเอกเนาะนะฮะโอ้อ่อนซ่อนกล้วยเพิ่นเด้เนาะจะเป็นเครื่องงามเนาะนะครับพี่น้องนะฮะนี่ล่ะกล้วยอ้อยแน่เอาไปเหมาะไปอันนี้กองกฐินเนาะสำหรับพี่น้องเฮานะครับบอกว่าถ้าไปทอดถวายกฐินนี่ต้องมียอดว่าซั่น ขาดบ่ได้เนาะอีแม่เนาะ ผู้ใดที่กำลังนะ กำลังแนมเบิ่งว่า โอ้ เพิ่นสิให้ยอดหลายปานใดเนาะ ว่าซั่น อยากฮู้ยอดนี่ ทีมงานครับ สู่คู่สู่คนนะ ลูกหลานเฮานะครับ ตุ้มโฮมกันครับพี่น้อง ฟังเด้อนะครับ เตรียมจดยอดกฐินเด้อ บัดที่นี่เด้อนะฮะ สำหรับยอดกฐินครับพี่น้องนะ ยอดกฐินที่บ่าวกึมสาวเอ็มนะฮะ ที่เพิ่นได้ไปทอดร่วมกันกับทีมงานบ่าวบุญมาเฮาสู่คู่สู่คนนะฮะ เพาะโม่ไปนำกันครับพี่น้องนะฮะ ยอดกฐินร่วมทั้งเบิดครับ 28,637 บาทครับ อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเฮาเด้อนะฮะ 228,637 บาทครับ อนุโมทนาบุญสาธุกันเนาะพี่น้องเฮาเนาะนะครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปนะครับ บุญเพิ่นว่านะฮะ คันบ่เฮ็ดบ่สร้างสิเอาไสล่ะมาเป็นบุญนะฮะ เบื้องหน้าเบื้องหลัง หลังจากที่เฮาเสียโตไป เฮาบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด สร้างน้ำทำบุญเป็น เพิ่นเอิ้นว่าเป็นขัว เป็นสะพานนะ เป็นขัวเงินขัวทอง สะพานเงินสะพานทองนะฮะ ไปสู่พุ้นละ
สนับสนุนโดย ฟาสโกร โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช ฟาสโกร ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้